ขวางทาง ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นออกเดินธุดงค์แล้วนะฮะ 7 นาฬิกา วันที่ 23ฮะไม่โรยครับไม่โรยแล้วไม่ทันแล้วถวายทั้งถุงเลย นี่ลูกศิษย์วัดโอ้อ้าวสาธุ นิมนต์นี่ครับตะขวาครับพวก นิมนต์ทางขวา นี่ฮะครูบาไก่สามเณรพราหมณ์นะฮะ อ้าว แจกเลยพี่อีกถังนึงฮะมีถังนึงถังใหญ่อยู่ใต้ถุนดาราไปด้วย ใส่รถพวกเราไปเลยกินกัน7:01 นะฮะ วันพฤหัสที่ 23 ธันวาคม
สวยๆหน่อยขายสวยๆหน่อยนะ
นั่งเลยครับนั่งเลยวางโทรศัพท์เลย มานี่เสวิมานั่งรอกราบเลยนะฮะแต่เช้า
ครับก็กราบสวัสดีนะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็
โอ้โหนี่ฮะ
สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายครับที่ เดินทางมา ถวาย
ยกสองมือเลยครับยกสองมือเลย
เช้านี้นะครับก็
อ๋อไม่ได้เก็บเลยเก็บเลยครับเก็บไม่ได้ครับไม่ได้เก็บทั้งกระเป๋าเลยฮะยกแต่น้ำยกแต่น้ำ น้ำเดียวครับไม่ได้ ซ้อนกันไม่ได้นะท่าน เดี๋ยวเป็นอาบัติกับท่านนะครับ สาธุฮะ นี่นะ จับน้ำสองมือเลยจ้า นี่มาถวายทั้งถุงนั่นแหละครับถวายทั้งกล่องเลยฮะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์จัดการ มะพร้าว
ขวามือของหลวงตาบุญชื่นนะครับ
อันนี้ออกครับอันนี้ออกอันนี้ออกครับอันนี้ออกนะครับ ออกวางข้างหลังเลยครับออกวางข้างหลังเลย
น้ำมะพร้าวที่เก็บไปถวายปู่เอาแยกไว้ข้างในเลยอันนี้
ก็เดี๋ยวเอารถตามนะ
นี่ฮะพระอาทิตย์ทอแสงมาแล้วนะฮะนี่ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่ขณะนี้เนี่ย หลวงตาบุญชื่นครับ ครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์เนี่ย เริ่มออกเดินธุดงค์แล้วนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมีคนมายกนะครับเดี๋ยวมีอาสามายกนะ วางไว้ริมๆนะครับเอาวางไว้ริมๆเดี๋ยวมีอาสามายกนะครับเอาวางไว้ริมๆนะ อันนี้เอานมใส่รถเลยครับ นมยาช่วยใส่รถเลยครับ น้ำเอาวางไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีรถมายากับนมใส่รถเลยครับช่วยกันหยิบไปใส่รถได้เลยฮะ พวงมาลัยช่วยกันใส่รถได้เลยฮะหรือจะกลับไปบูชาที่บ้านก็ได้ เอายกสองมือจ้ะแม่ยกสองมือ ยกสองมือเลย ยกสองมือนะ เดี๋ยวช่วยหยิบขึ้นรถเลยฮะ ยกสองมือคอยเลย ยกสองมือคอยเลยนะครับ ยกสองมือจ้ะยกสองมือ จับสองมือ เดี๋ยวช่วยยกใส่รถเลยครับใส่รถตู้เลยนะ น้ำเอาวางไว้ริมๆนะเดี๋ยวมีคนมาหยิบนะ อ้าวยกเลยครับสองมือยกประเคนด้วยอ้าวประเคนของก่อน ละครับประเคนของก่อนนะฮะ ผมนี่เดินตามหลังเณรเลยนะฮะนี่ตอนนี้ สามเณรเดี๋ยวจะเดินกี่กิโลเลยฮะวันนี้ ไม่รู้นะ สัก9 กิโลนะไหม เดินแค่เที่ยงนะ
ครับผมในขณะนี้นะครับ
<laughs>
ครับในขณะนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ได้ เดินมาถึงหน้าเทศบาลตำบลวังยางแล้วนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่ รอให้ การต้อนรับการถวายการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น
ที่ไปหมดแล้วก็เป็นที่ตลาดต้องการแล้วก็ต้องใช้เป็นความจำเป็นของชีวิตด้วย
สบคระงับการเดินทางเข้าไทยแบบ Test and Go ชั่วคราว ส่วนผู้ลงทะเบียนในระบบแล้วยังสามารถเดินทางตามแผนที่กำหนดไว้ แต่เพิ่มการตรวจ RT-PCR เป็น2 รอบ จากกรณีที่ประเทศไทยระงับการลงทะเบียนเข้าประเทศประเภท Test and Go และ Sandbox ยกเว้นภูเก็ต Sandbox นั้น เป็นการระงับชั่วคราวเท่านั้นเพื่อการป้องกันดูแลความปลอดภัยของทุกคนในประเทศ แพทย์หญิงสุมนีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาคุ้มครองสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
นี่ฮะก็เป็นภาพนะฮะ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมูลที่เสมอกันนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มาอำนวยความสะดวกกันฮะนี่
มีการปรับมาตรการเพิ่มคือต้องสามารถติดตามตัวได้ตลอดเวลาติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะทุกคนและต้องตรวจ RT-PCR ซ้ำอีกช่วงวันที่ 5 ถึง
มาในขบวนเนี่ยฮะตามหลังกันนะฮะมาช่วยขนสิ่งของต่างๆถ้าสวัสดีนะครับทุกคนนะฮะ
ค่าใช้จ่ายในการ
นี่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ตามหลังกันมานะฮะเดี๋ยวไปดูฮะ ว่าหลังจากหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขาทำอะไรกันบ้างนะฮะอ้าวรอชมกันก่อนอย่าเพิ่งหนีไปไหน
ที่มาถึง
นะฮะนี่
ก็คือตรวจวันที่ 5 วันที่ 6
หลังจากที่หลายคนเนี่ยนำน้ำดื่มนะฮะ
ก็จะเป็น
ขนมนมเนยต่างๆมาถวายหลวงตาแล้วนะฮะ
ส่วนมาตรการสำหรับคนในประเทศไทยหากเจ้าหน้าที่รัฐ
นะครับนี่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับก็จะมาขับรถตามหลังแบบนี้นะฮะแล้วก็มาช่วยยกนะฮะขึ้นรถ
ชะลอหรือ
เพื่อที่จะเอาไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับนี่มาช่วยกันนะฮะ
จำนวนมาก
โอ้โห นี่ครับภาพแบบนี้นี่เห็นกันทุกวันฮะสวัสดีครับพี่ นี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกันนะฮะนี่วันนี้ก็มีเจ้าที่สภ.ศรีประจันนะครับ
เข้ากรุงเทพ
นี่ภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะคือภาพบรรยากาศที่
หลัง
หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านไปแล้วนะฮะสิ่งของต่างก็จะถูกวางไว้ นะครับแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็จะมาขนไปนะครับไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆนะฮะ
บุญประธานกรรมการหอการ
นี่มีรถ6 ล้ออีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เพราะว่า6 ล้อเนี่ยเป็นของ ป๋าสุพรพระใหญ่ภูเก็ต ส่งตรงมาจากภูเก็ตนะฮะตามขบวนมาตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเลยนะฮะเอามาช่วยในขบวน เป็นรถที่ ใช้ขนสิ่งของนะฮะพวกน้ำดื่มต่างๆนะครับ ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยไปบริจาคตามจุดต่างๆนี่ มูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคลศรัทธา45นะของป๋าสุพร พระใหญ่ภูเก็ตก็ให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเสมอกันเนี่ยนะฮะขับไปนะครับ ตามขบวนเลยนะฮะนี่มายิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะครับบริเวณวัด สับปะรดเทศนะฮะตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เดี๋ยวเดินเส้นทางนะฮะขึ้นถนนใหญ่ก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางสามชุก อ้าวในเส้นทางใครจะมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นก็ เตรียมตัวเลยนะฮะขณะนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ฟังวิทยุอยู่นะฮะก็ ท่านเดินถึงถนนใหญ่แล้วนะฮะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าสู่อำเภอสามชุก แล้วเดี๋ยวก็มุ่งหน้าเข้าสู่สิงห์บุรีนะฮะมุ่งหน้าไปทางค่ายบางระจันนะครับ จากสามชุกแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางสิงห์บุรีไปทางค่ายบางระจันนะฮะ เส้นทางใช้เส้นทางนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะผมบิ๊กบังฮะขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ศาสนาพุทธนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ